สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผู้หญิงต้องแกร่งนะคะ วันนี้มาทักทายทำคลิปทักทายตอนเย็นของการนอนโรงพยาบาลคืนที่3นะคะ คืนนี้จะนอนโรงพยาบาลในคืนที่3ค่ะ อาการดีขึ้นหมดแล้ว ไม่มีไข้ ไม่มีไข้ ไม่อ้วกเนาะ ไม่อ้วก เหลือแต่ไอนิดหน่อยค่ะ เหลือแต่ไอนิดหน่อย ทานข้าว ทานยา เสร็จแล้วอาบน้ำแล้วก็มานั่งทำคลิป มาทักทาย หัดทำคลิปลง YouTube วันละหน่อยเนาะ <laughs> จะได้ฝึกไว้ จะได้ไม่เขินกล้อง หน้าก็พอมาอยู่โรงพยาบาลกินกินนอนนอนหน้าก็จะบวมๆขึ้นหน่อยอะค่ะ ยังไงก็ในส่วนของตัวนี้ก็ฝาก เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ เดี๋ยวพามาชมบรรยากาศรอบๆบรรยากาศที่มองลงจาก ห้องพักเนาะ ห้องพักเนี่ยค่ะ มองลงไปข้างล่างเนาะ เดี๋ยวให้ชมกันนะคะ สักครู่ค่ะ นี่ค่ะ พอค่ำลงก็จะมี แสงสีนะคะ อันนี้ดูวันนี้ท่าทางฝนจะตก ฟ้ามืดแยกชั้นเลย เมฆดำกับ ที่ขาวเนาะ นี่ก็ตึก เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะค่ะ อันนี้ถนนแจ้งวัฒนะ ตรงตึกที่เรียงกันอยู่ตรงนู้นก็เมืองทองนะคะ หัดทำคลิปหัดพูดก่อนเนาะ เพราะว่ายังไม่คล่องเลย แต่ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกคนนะคะที่เข้ามาชมคลิปให้หนูเนาะ เป็นกำลังใจให้หนูที่จะทำคลิปต่อไป อาจจะช่วงนี้ก็อาจจะเขินๆน้อยลงแล้วนะคะ แต่ก็จะพยายามทำคลิปให้ดีขึ้นนะคะ บางทีก็อาจจะพูดตะกุกตะกักไปบ้างต้องขออภัยด้วยนะคะ ยังไงในส่วนของ ช่องผู้หญิงต้องแกร่ง ก็รบกวนให้ ขอกำลังใจมาเติมใจให้หนูด้วยนะคะ หนูจะได้มีพลังต่อสู้ที่จะ กล้าทำคลิป ให้ มาลงในช่องเยอะขึ้นนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องผู้หญิงต้องแกร่งด้วยนะคะ วันนี้คลิปนี้ ก็ขอขอบคุณมากนะคะ ยังไงอย่าลืมติดตามช่องผู้หญิงต้องแกร่งให้หนูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ